สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Sukree Parinyapariwat ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่หนึ่งของทีมผลิต เอส เอส ซี ครับ ในวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงว่าผมทำธุรกิจเครือข่ายอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมสามารถมีอิสรภาพทางด้านการเวลาและการเงินนะครับ บนโลกออนไลน์ได้นะครับ ที่ผมใช้เงินลงทุนจำนวนน้อยนะครับ แต่สามารถทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละพันสูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้นะครับ ผมจะมาเฉลยเคล็ดลับผมทำได้อย่างไรกันนะครับไปชมกันเลยครับ ผมจะมาอธิบายว่าธุรกิจจอยแอนด์คอยน์เนี่ยสามารถตอบโจทย์อิสรภาพทางด้านการเงินและเวลาได้อย่างไร นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าธุรกิจจอยแอนด์คอยน์เนี่ยเป็นธุรกิจขายตรงสะดวกซื้อเจ้าแรก ของประเทศไทยนะฮะ ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมองภาพไม่ออกนะครับ ให้ถึงนึกถึงร้านสะดวกซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อของ ร้านเลขเจ็ดนะฮะมินิมาร์ทต่างๆนะฮะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อพวกมาม่าปลากระป๋องเป๊ปซี่สินค้าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเพื่อนๆจะเป็นจะต้องซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ธุรกิจจอยแอนด์คอยน์นะครับที่ผมมีโอกาสสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละพันสูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย ผม สามารถเป็นหุ้นส่วนนะครับจากธุรกิจตรงนี้ได้นะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเวลาเพื่อนๆนะครับไปซื้อสินค้าร้านสะดวกซื้อนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องเสียเงินถูกไหมครับแต่เพื่อนๆไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับสมัครมาร่วมเป็นสมาชิกนะครับกับธุรกิจจอยแอนด์คอยน์นะครับที่ผมกำลังเสนออยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับได้เป็นร่วมเป็นหุ้นส่วนของธุรกิจจอยแอนด์คอยน์นะครับและที่สำคัญนะครับเพื่อนๆยังได้แต้มอีกด้วยนะครับในการสะสมแต้มเมื่อเพื่อนๆเนี่ยสะสมแต้มครบ นะครับตามที่บริษัทวางแผนไว้เนี่ยเพื่อนๆก็จะมีโอกาสสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละพันสูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับต่อหนึ่งรหัสนะครับในธุรกิจจอยแอนด์คอยน์ของเราเนี่ยเราสามารถที่จะสมัครสูงสุดได้ทั้งหมดนะครับสิบห้ารหัสด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างสินค้านะครับที่ จอยแอนด์คอยน์เนี่ยที่ผมบริโภคอยู่นะครับว่าผมบริโภคอะไรบ้างนะครับตัวแรกนะครับอันนี้ก็คือ ยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงนะครับก็เป็น ยา เป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของบริษัทเลยนะครับเพราะว่าโรงงานของบริษัทจอยแอนด์คอยน์คอร์ปอเรชั่นจำกัดเนี่ยเป็นคนที่ผลิต ยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงตัวนี้เนี่ย เป็นเจ้าของเลยนะครับซึ่งขวดนี้เนี่ยมีมูลค่าเท่ากับแปดร้อยบาทนะครับแต่ในราคาสมาชิกก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะฮะ อ่าสรรพคุณของมันก็คือว่ามันแก้อาการปวดเมื่อยตามต่างๆของร่างกายนะครับสองนะครับขับล้างสารพิษออกจากร่างกายนะครับสามเพิ่มพูนต้านทานของโรคนะครับ สินค้าดีตัวถัดไปนะครับที่ผมใช้กับธุรกิจนี้นะครับนั่นก็คือสินค้าตัวไดเบตนะฮะ ไดเบตเนี่ยมันจะมีรวมวิตามินค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน B วิตามิน บี สอง วิตามิน บี หก อะไรก็แล้วแต่นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับทำไมเพื่อนๆถึงต้องบริโภคสินค้าตัวนี้นะครับเพราะว่าอาหารที่เพื่อนๆเนี่ยบริโภคแต่ละวันเนี่ย ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะบริโภคอาหารเนี่ยครบห้าหมู่แล้วเนี่ยแต่เพื่อนๆเนี่ยก็ยังขาดสารอาหารอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามินต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าไดเบตตัวนี้เนี่ยก็เป็นสินค้าที่มียอดขายดีเหมือนกันนะครับในบริษัทจอห์นคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะฮะ อ่านะครับถัดไปนะครับเราก็จะมีสินค้าของบริษัทจอห์นคอยนั้นมันคือจอยเดนนะครับอันนี้ตรงนี้ก็เป็นยายาสีฟันนะครับ ยาสีฟันตัวนี้นะครับผมก็แปรงแล้วก็ขาวฟันขาวจั๊วเลยนะฮะแล้วก็ มีกลิ่นลมหายใจที่ หอมสะอาดนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีมี ราคาสองร้อยสี่สิบบาทนะครับแล้วก็มีแต้มทั้งหมดเจ็ดสิบ พี วี นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับใครอยากหน้าใสหน้าเด้งหน้าตึงนะฮะก็ไม่ควรพลาดนะครับที่จะ มาซื้อครีมนะครับจากของจอห์นคอยนะครับชื่อชื่อเรียกว่าบีบรองนะฮะอันนี้เป็นครีมมาที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับเป็นครีมหอยทาก นะฮะปัจจุบันผมก็ใช้อยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังชมวิดีโอชุดนี้อยู่นะครับก็เห็นผมหน้าใสหน้าเด้งหน้าตึงแบบนี้เนี่ยเพราะอะไรครับเพราะครีมตัวนี้นี่เองนะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเล็กน้อยนะครับว่าผมใช้มันอย่างไรนะฮะเดี๋ยวบีบนิดนึงนะบีบให้ดูนะฮะดูนะฮะเพื่อนแค่เอามา ป้ายไว้นะฮะแล้วมันจะมันจะยืดๆใช่ไหมครับเพื่อนๆก็มาตบตบตบอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าแล้วก็ถูถูถูแบบนี้เองครับแค่นั้นเองครับ อ่านะฮะสะอาดสะอาดแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ โอเคนะฮะ สินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับที่ เป็นสินค้าบำรุงอ่าของผู้ชายนะครับนั่นก็คือ เอ็ม ทู นะครับสำหรับคนที่มีอายุแล้วนะครับแล้วก็สมรรถภาพทางเพศเนี่ยอาจจะเสื่อมลงนะครับก็ไม่ควรพลาดที่จะบริโภคสินค้าตัวนี้นะครับบริโภคก็วันละเม็ดนะครับก็ เอาไว้ไว้วะตรงนั้นเนี่ยก็จะเปล่งปลั่งเต่งตึงนะฮะแล้วก็มีมีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ อ่านะฮะก็ผมก็จะอธิบายวิธีการ สมัครสมาชิกเบื้องต้นนะครับของธุรกิจจอห์นคอยนะฮะธุรกิจจอห์นคอยเนี่ยวิธีการสมัครสมาชิกเบื้องต้นเนี่ยเราก็ ใช้เงินลงทุนเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับ อ่าในการสมัครสมาชิก นะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับนั่นก็คือหนังสือคู่มือสองเล่มนะครับคู่มือเล่มเล่มแรกนะครับนั่นก็คืออ่า เป็นเกี่ยวกับสินค้าของบริษัทเนี่ยว่าเรามีสินค้าอะไรบ้างนะฮะก็คือเล่มนี้นะฮะเล่มที่สองนะครับเราก็จะมีคู่มือของเล่มนี้นะฮะเป็นเกี่ยวบอกเกี่ยวกับว่าประวัติของบริษัทจอยแอนด์คอยน์ว่าเราเปิดมากี่ปีแล้วมีความมั่นคงมากน้อยขนาดไหนแล้วใครเป็นผู้สำเร็จในธุรกิจนี้บ้างนะครับเราก็จะมีเขียนรีวิวเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอสั้นๆชุดนี้นะครับผมก็ ขอลาเพื่อนๆไปเท่านี้กันนะครับแล้วก็หวังว่า เพื่อนๆนะครับที่สนใจและอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมก็จะแนบลิงก์นะครับว่าธุรกิจ Join and Coin เนี่ยแบบ full version เนี่ย ว่าเราทำธุรกิจอะไรกันแน่นะครับแล้วก็พร้อมแผนการตลาดด้วยนะครับจะมีความยาวประมาณสองชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถคลิกดูวิดีโอด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ผมอาจารย์ Sukree Parinyapariwat ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่หนึ่งของทีม Elite เอส ซี ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเท่านี้กันก่อนนะครับสวัสดีครับ